โอ้อยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียน โอ้ยอยากไปอยากไปอยากไปกับพ่อ
ขึ้นมาลูกขึ้น
1 ปี 365 วันนะคะ ไปเรียน10 วันอีก355 วันขาดเรียนค่ะ
ขึ้นข้างหน้า
อยากขึ้นหน้าโอ้เขายังเป็นเด็กเขาอยากนั่งหน้าจะไปนางโกรธโอ้โอ้โกรธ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 โอ้ย
โกรธเลย
โกรธโกรธแรงอยากไปอยากขึ้นโอ้ยนอ
นางโกรธด้วยมาโอ้
โอ้เขาหน่อยโอ้เขาหน่อย โอ้ย
โอ้ยนางอยากขึ้นรถ
โอ้อยากขึ้นรถโอ้อยาก ไปโรงเรียนกับพ่อค่ะพ่อจะให้ขึ้นรถไปโรงเรียนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอาขึ้นรถขึ้นรถอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนโอ้ ต้องขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไปไปไปสวัสดียามเช้านะคะจะไปโรงเรียนค่ะโอ้ยแต่งตัวเปิดประทุนด้วยกระโปรง โอ้ยหนอกระโปรงพุงป่องป่องไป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 โรงเรียนไปโรงเรียน อีนางอยากขึ้นรถกับพ่อค่ะโอ้ยทำยังไงดีพ่อหนูอยากขึ้นงี้ก็ขึ้นไม่ได้ รถพ่อมันยังใหญ่เกิน รถพ่อใหญ่หนูขึ้นไม่ได้
โอ้ยพ่อใหญ่หนูขึ้นไม่ได้
โอ้ ยกขาขึ้นชี้ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ลองดูใหม่ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้เลย หนูอยากไปโรงเรียนแล้วอีนางขึ้นรถไปโรงเรียนไม่ได้อ่ะ
ลองขึ้นใหม่อ่ะ
ไหนลองขึ้นใหม่สิลูก
ไหนมาขึ้นมา
โอ้ย
ก้าวขาขึ้นมาดิก้าวยกขาสูง
อึบอึบอึบได้แล้ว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 โอ้โหยกขายกขาไปเรียน โอ้ยโอ้ยไปพ่อไปไปไป
อยากขึ้นนะลูก
จะขึ้นได้ไหมล่ะเนาะนี่จะขึ้นยังไงพี่ๆขาช่วยคิดหน่อยนะฮะ โอ้โอ้อยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียน โอ้ยอยากไปอยากไปอยากไปกับพ่อ
ขึ้นมาลูก
1 ปี 365 วันนะคะ ไปเรียน10 วันอีก355 วันขาดเรียนค่ะ
ขึ้นข้างหน้า
อยากขึ้นหน้าโอ้เขายังเป็นเด็กเขาอยากนั่งหน้า พ่อนี่ไม่รู้เรื่องรู้ความเลย เขายังเป็นเด็กอยู่เขาต้องนั่งข้างหน้า โอ้ยโอ้ย
นางจะนั่งหน้านะลูก
อยากนั่งหน้าค่ะพี่ๆให้นั่งหลังไม่ยอมต้องนั่งหน้าโอ้ย
โอ้ยก้าวขามา
โอ้ยนอจะไปยังไงอ่ะ
จะขึ้นข้างหน้าแล้วลูก
โอ้ยหนอนอ
จะไปได้ไหมเนี่ย
ไปไม่ได้หนอ หลบร่มก่อนกลัวผิวดำ โอ้ยกระโปรงก็เปิดประทุนเหลือเกินนะคะพุงใหญ่พุงป่องเร็วมากเลย
อึบขึ้นมาอึบอึบ
อึบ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  มันขืนบ่ได้อีนางขืนบ่ได้
นางจะโกรธนะนางขึ้นได้
อีนางจะโกรธแล้วไปไปไป เดี๋ยวเราต้องให้ พวกรถเข็นให้อีนางไปด้วยนะคะดูค่ะ อยากไปโรงเรียนกับพ่อดูค่ะ โอ้ยลูกเอ้ยอีนางขึ้นไม่ได้ลูก อยากนั่งรถไปกับพ่อนะคะดู นั่งรถไม่ได้ขอแค่ยืนข้างพ่อก็ดีใจแล้วนะคะตอนนี้ โอ้ย พ่อให้ขึ้นด้วยหน่อยพ่อ อยากขึ้นรถแรงอยากขึ้นรถแรง โอ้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 ลูกหลาโอ้โอ้ลูกหลาอยากขึ้นรถ ลูกหลาอยากขึ้นรถนะคะ โอ้ โอ้ยรถมันเล็กนะคะรถมันเล็ก
โอ้ยอ๋อ
<laughs>
เอาไปโอ้ยไปไม่ได้
รอบหลังต้องพ่วงรถเข็นให้อีนางแล้วอีนางขึ้นรถไม่ได้
นางอยากขึ้นรถไปกับพ่อนางไปไม่ได้นะ นางโกรธไหมลูกนางโกรธไหม
อีนางโกรธไหมอีนางโกรธอีนางโกรธโอ้
นางโกรธไหมโอ้ยอย่าไป
ย อีนางจะไปอีนางโกรธโอ้โอ้โกรธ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 โอ้ย
นางโกรธไหมลูกนาง โอ้ยนางโกรธโอ้ยโกรธโกรธ โอ้ยโกรธโอ้ยโกรธนางโกรธโอ้ยโอ้ย
โกรธโกรธแรงอยากไปอยากขึ้นโอ้ยนอ
โอ้ยนางโกรธด้วย
<laughs>
มาโอ้
โอ้เขาหน่อยโอ้เขาหน่อย
โอ้
โอ้ย
โอ้ยนางอยากขึ้นรถ
โอ้อยากขึ้นรถโอ้อยากขึ้นดูก้าวขาขึ้นเลยค่ะดูค่ะดูค่ะก้าวขาจะขึ้นรถเลยอยากไปกับพ่อ โอ้ยหนอ
ขึ้นได้ไหมเนี่ยได้เปิดไหม
ขึ้นยังไง
ทางมาเลย
ขึ้นยังไงล่ะทีนี้
ขึ้นทางไหนขึ้นทางหลังแล้วพ่อจะขึ้นทางหน้า
โอ้ ขึ้นหลังหรือขึ้นหน้า
อุ้ยนางขึ้นไม่ได้นะอุ้ยนางโกรธ
โอ้ยนางโกรธ
อุ้ยนางโกรธนะ
นางโกรธนางโกรธนางโกรธนางอยากขึ้นหน้า
เฮ้ย
<laughs> พี่ตูบออกไปเลย
โอ้ยเตี้ย
อีนางกลัวพี่ตูบแล้วอีนางจะไปโรงเรียนโอ้ยอีนางกลัวพี่ตูบ
อุ้ยนางไป
โอ้ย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 ป้าป้าป้าโอ้
โอ้
โอ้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 
ให้นางโกรธนะให้นางโกรธนะ
อีนางโกรธแล้วอีนางอยากขึ้นรถพ่อไม่ให้อีนางขึ้น
ให้นางโกรธนะเยอะเยอะเยอะนางโกรธนะ
โอ้ยนอนอเฮ้ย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 ดูค่ะดูค่ะ <laughs> โอ้ยกขายกขามามานี่นี่อีนางไม่กลัวนะอย่ามาเห่าอีนางอ้าว ทำยังไง
ขาหลังด้วยขาหลังด้วยลูก
ขาหลังเลยลูก ตั้งหลักก่อนพ่อเขามาเยอะกว่า
มา
โชว์โชว์
ขึ้นรถมาขึ้นรถ
โอ้ย อย่ามาเห่าอีนางนะนี่
นี่
รู้จักนักเลงขาหลังหรือเปล่า
ได้เชื้อจากบักจอยมา
<laughs> แอบหลงรักบักจ่อยนะคะติดเชื้อขาหลังมาเลย <laughs>
ไม่น่าขึ้นรถไป เลย
อีนางเขาอยากนั่งโอ้ โอ้ อีนางอยาก อย่านะพี่ตูบ
ด้วยโกรธด้วยไม่ได้ขึ้นรถด้วยอย่ามานะไม่ได้ขึ้นรถด้วย
โมโหพ่อด้วยพ่อไม่ให้ขึ้นรถนะฮะนี่ นี่
มาขึ้นรถ
<laughs>
ป้าโอ้
โอ้ยนางอยากขึ้นอีนางอยากไปโอ้ยขึ้นรถน้อย <laughs> อยากขึ้นโอ้ยนอ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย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  หนูอยากขึ้นรถ
ป้าโอ้ยนางโกรธนะนางโกรธนะ
โอ้ย อีนางโกรธอีนางอยากขึ้นดูค่ะยกขาอยากขึ้นรถไปกับพ่อ
มาโอ้
โอ้ยดูกับโลงสิ โอ้ย
ป้าโอ้ยนางอยากขึ้นรถนะ
<laughs> อีนางอยากไปแล้ว
โอ้ยนางโกรธนางโกรธอุ้ยนางโกรธ อุ้ยลูก เฮ้ย
ไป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 
อุ้ยอุ้ย อู้ มาลูก
แล้วจะนั่งตรงไหนดีล่ะ
นั่งตรงไหนนี่จะขึ้นตรงไหนลูก
เขาอยากนั่งข้างหน้าดูค่ะ
มา
ไม่ออกจากข้างหน้าเลยไปไปนั่งหน้าก็นั่งหน้าอ่ะ
มาเนี่ยมา
โอ้ย ดูค่ะ
จะขึ้นเหรอลูกขึ้นมา
อีนางอยากนั่งข้างหน้า
โอ้ยนายอยากนั่งข้างหน้านะ โอ้
โอ้ เดี๋ยวอีนางจะโกรธจะเตะขาหลังพานไปหาพี่ตูบแล้วนะทีเนี้ย
โอ้ยนายอยากขึ้นข้างหน้านะ โอ
โอ้ย้นอดูค่ะ
ย มาลงมา
ความน่ารักของน้องอ้วนอยากไปโรงเรียนกับคุณพ่ออยากให้พ่อไปส่งนะคะเหมือนเพื่อนๆคนอื่นๆเนาะ
โอ้ย
<laughs> ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆ
โอ
โอ้ย้
ยป้า
มันสีหอดบอโรงเรียนมือนี่เนี่ยโอ้ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
โอ้ยโกรธ
เออโกรธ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 แรงโกรธแรงโกรธพี่ตูบแรง
อุ้ย
เอ้ย เอ้ยทำยังไงโกรธพี่ตูบทำยังไง
โกรธพี่ตูไปโกรธพ่อไปด้วยลูกเอ้ย
เออ เออ
เฮ้ย
โกรธพ่อโกรธพ่อ
เยอะ
อุ้ยพ่อไปแล้วพ่อไปแล้ว
เนี่ยมาแล้วนี่
พ่อไปเที่ยวแล้วเอ้ย เอ้ย พ่อไปแล้วพ่อไปแล้วไปฟ้องยายทวดเลยพ่อไม่ให้ขึ้นรถไปฟ้องยายทวดไป
โอ้ยอยากขึ้นรถแล้ว
ไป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  อุ้ยดูค่ะดูค่ะอุ้ยดูค่ะดูน้อนดูน้อน น้องจะไปฟ้องยายทวดแล้วพ่อไม่ให้น้องขึ้นรถ อุ้ยดูค่ะเดินเดิน เดินจะไปบอกยายทวดนะคะนั่น โอ้ยใครทำหนูลูกโอ้ย โอ้ย เอาไปกินมะม่วงยายไปไหนนั่นไปโรงเรียนเองไม่ได้นะ ครูตีนะ เด็กน้อยเขาไม่ให้ไปเรียนเองหรอกอุ้ยกินใบมะม่วงคุณยายนะคะใบมะม่วงตอนนี้กำลังใบไม้ผลิเลยนะคะ
ป้ามาเนี่ย
อ้ว อ้ว โมโหพ่ออย่ามาเรียกอีนางอยากกินใบมะม่วงยายทวดก่อนอุ้ยเก็บมะม่วงเก็บมะม่วงได้ด้วยดูค่ะ
อุ้ยงอนพ่องอน
ดูค่ะ เออโกรธแรงเอาเอา เอาเหยียบมะม่วงปอกไอ้นี่ค่ะปอกไอ้ยางๆออกพี่ๆดูนะคะเปรี้ยวไม่กิน
ไอ้
เออเออเออนางกินกล้วยนางหิวกล้วย
นางโกรธพ่อนะ
เออเฮ้ยเนาะ หลบมากินมะม่วงยายทวดตรงนี้นะคะ
ป้า
ตอนนี้ก็กำลังจะออกดอกออกผลแล้วนะคะ เฮ้ยได้ยินเสียงรถไม่ได้เลยโอ้
อุ้ยโกรธ
โกรธแรงโกรธแรง อีนางโกรธพ่อแรงพ่อไม่ให้นางขึ้น <laughs> โอ้โหยดูค่ะ โอ้เออ เออเออ นี่ไม่ให้ขึ้นใช่ไหมไม่ให้ขึ้นใช่ไหม
โอ้ยมาเยอะ
โอ้โกรธโกรธจะไปฟ้องยายทวด จะไปฟ้องยายทวด
โอ
<laughs> โอ้พ่อโอเขาหน่อยพ่อโอเขาหน่อย
้ยนางโกรธพ่อรำนี่แล้ว
โอ้ยนางโกรธอีนางโกรธ
อ้าว
<laughs> โอ้ยหน่อจังแม่นเนาะ <laughs> อีนางโกรธ
โกรธ
ไม่ให้โอ้ โกรธแรงโกรธแรง โอ้ย พ่อไม่ให้ไปเรียนด้วย กระโปรงก็จะเปิดประทุนตลอดเลยนะฮะ เอ้ยโกรธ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 เอ้ยโกรธแรงโกรธแรงอุ้ย
คนเก่งของพ่อนะ
คนเก่งคนเก่ง
อันนี้พ่อ
เราจะไปหาพุทรากินด้วยนี่
เดี๋ยวพ่อรถไปจอดในบ้านเดี๋ยวพ่อเดินไปส่งลูกป่ะ
ป กลับบ้านเราก่อนเอารถไปจอดไว้บ้านก่อนเดี๋ยวเดินไปด้วยกันอู้หูดูค่ะดูค่ะอู้โกรธแรงโกรธแรง อู้ย โกรธแรงโกรธแรง ดูค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> โกรธหางตั้งไปกับพ่อแล้วค่ะ <laughs> เอ้ยโกรธพ่อแรงดูค่ะดูเตะด้วย <laughs> โอ้ยน้องอ้วนดูค่ะดูค่ะโกรธตะพึดตะพือไปฟ้องพี่บัวเลยค่ะดูค่ะ วิ่งไปฟ้องพี่บัวเลยจ้ะพี่ พี่บัวกอดน้องหน่อยลูก พี่บัวกอดน้องแล้วอ่ะ โอ้ย <laughs> กอดน้องกอดน้อง อ่ะ จะไปโรงเรียน มีปิ่นโตมีอะไรไปหรือยังฮะ
วันนี้เขาไปให้ทำความสะอาดนะครับเขาจะปิดเทอมแล้ว
อ๋อจะปิดเทอมแล้วไปทำความสะอาดเนาะ
ไป
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่นิกจะพักความน่ารักของอ้วนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะอ้วนหันมาทุกจ้าพี่ๆหน่อยลูก
จ้าก่อนแล้ว
ทุกจ้าพี่ๆก่อนไปโรงเรียนหน่อยค่ะ
จ้าก่อนแล้วจะ
ทุกจ้าก่อน
จ้าก่อนเสียงด้วย
จ้ายังไงจ้ายังไง
ก่อน
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะมีเตะขาหลังแถมมาด้วยแก้มป่องๆฝากสาวน้อยแก้มป่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ